สวัสดีครับ อันยอง
เข้ามาแล้วเหรอ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เข้ามากันหรือยัง มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ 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 ตอนนี้ 5:35 นะครับกำลังจะ35สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้มีใครได้ดู Last Live ตอน 6 โมงเย็นในแอป Lazada บ้างไหมคะ โฮลา สวัสดีครับผม วัยรุ่นกวางยายิ่งกว่า มาดึกอีกแล้ว ช่วงนี้มาดึก แล้วเราก็อยู่กับ ทาดากันดั้มด้วยนะทุกคน
เห็นแค่นี้พอ
เห็นแค่นี้พอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับบ้านแล้วเหรอครับ ครับ ใกล้ละครับ15 วิ 15 วิ นับถอยหลัง 15 14 13 12 11 15 ออกกันนะ บ๊ายบายทุกคน หลอกหลอกหลอก หนูดูเป็นไงบ้างไหนทุกคนลองเขียนมาหน่อยเกี่ยวกับวันนี้ที่ไลฟ์ไปชอบไหม2 ชั่วโมงเลยนะทุกคน
ชอบสนุกมาก
เธอดู
ฉันเห็นสติกเกอร์อะไรกันไม่รู้อ่ะ
เอาทำโทษทำโทษทำโทษตั้งต้น
เออไหนเล่าหน่อยอยากรู้
ก็คือเราเล่นกิจกรรมไอ้นี่ไป เราเล่นกิจกรรมที่เป็นให้เลือกสินค้าหารเขาเรียกว่าอะไร หาสินค้าที่รวมกัน5ชิ้นแล้วราคาถูกที่สุด ซึ่งของฝั่งตั้งต้นก็คือทำแพงที่สุด <laughs> น้องก็เลยเห็นไหมมีคนเขียนว่าสนุกมาก
เราเข้าใจผิดหรือเปล่า
เห็นไหมทุกคนสนุกมาก ไม่มีอะไรเลยทุกคนเรามาแค่นี้แหละ มาแป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะไปแล้ว ไปแป๊บเดียวจริง ๆ ก็จะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาดูในไลฟ์ใน Lazada วันนี้ ขอบคุณจริง ๆ ครับ แล้วก็ใครที่ยัง ไม่ได้เข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมใน Twitter นะฮะ เข้าไปเล่นร่วมกิจกรรมได้เลย ก็คือใน Last Live ที่ผ่านมาเรามีทำกิจกรรมนี้ใช่ไหมทำกระเป๋าผ้า แล้วก็มี product ด้วยนะ มีกล่องมีอะไรบอกเลยว่าใครที่ได้ของแฟรงค์ไปก็คือ คุ้มคุ้มแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องเข้าไปเล่นนะครับ ในแฮชแท็กนะครับ last icon live 11 11 นะครับ เข้าไปร่วมเล่นกันได้นะครับ ก็คือต้องเข้าไปแคปภาพของไลฟ์ last live วันนี้ของเด็กฝึกทั้ง 10 คนนะฮะ ใครที่อยากได้ของคนไหนก็คือแคปภาพนั้น แล้วก็เอาไปโพสต์ในแฮชแท็กทวิตนี้ โดยเขียนข้อความว่าทำไมถึงอยากได้อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวทีมงานเขาก็จะมีวิธีการคัดระบบนะฮะ ก็รอสุ่มกันนะว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีวันนี้ไป แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เข้ามาแบบเขียนคอมเมนต์ใน last live นะครับ จอยมาก ๆ ฮะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะไปแล้วฮะ มีคนพุ่งตรงมาหาเราแบบด่วนมากเวอร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าวเขาเงียบกันหมดเลยอ่ะ อ๋อเราไม่ได้เลื่อนลงมา
<laughs>
เขาบอ
ขอขี่คอไหมล่ะ
กว่าใน Lazada มีพี่แฟรงค์ขายไหมคะ ไม่มีค่ะ แต่ว่ามีนี่ขาย
ขอขี่คอกูไหมล่ะ
เอาได้เลยเหรอ
ง่าย
เขาถามว่าพักผ่อนด้วยนะทุกคน ครับผมได้เลยฮะ มาขายของกันหน่อยในวันที่ 11 11 สำหรับโชว์พรุ่งนี้ดีกว่าป๋อมา ยังไงดี 11 11 พรุ่งนี้
เป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนาะ
ครับ ก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับก็
ตั้งใจฟังอยู่ตั้งใจฟังอยู่
เออ
6 โมงนะครับทางช่องวัน31และ Last Live ในแอป Lazada นะครับทุกคนก็ ไปดูกันเยอะๆนะครับไปดู
พรุ่งนี้ทุกคนจะได้ดูอะไรครับ
พรุ่งนี้ทุกคนจะได้ ดูเพลง
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งในใจของเธอครับ
ในใจของเธอ ทุกคนจะได้เห็นเพลงธีมเราแล้วพรุ่งนี้เราจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะทุกคนบอกเลยว่าเราจะแบบใส่แบบไม่ยั้งเลยทุกคนแบบเต็มร้อย
ไม่มีอะไรครับ
ครับทุกคนรอดูกันนะครับ
ครับผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้ เราจะแบบเขาเรียกว่าอะไรจะตื่นมาแล้วก็ทำให้เฟรชที่สุดแล้วก็ใส่แบบ เพื่อทุกใส่เต็มจัดเต็มใครที่รอดูอยู่ก็ไปรอดูเขาบอกว่ามาและลูกของเขา
เต็ม
เราดูได้ที่ไหนล่ะครับพี่แฟรงค์
ดูนี่ไงน้องป๋อบอกไปแล้วอีกรอบนึงป๋อ
ที่ช่องวัน31และ Last Live ในแอป Lazada เวลา 6 โมงนะครับ
อุ๊ยพลาดไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเขาบอกว่าป๋อเก่งที่สุด นะครับไปรอดูได้เลยนะครับบอกเลยว่าเต็มที่แน่นอนอยากเห็น center ใครที่อยากเห็น center ก็ไปรอดูและถ้าใครอยากเห็น เด็กฝึกทั้ง35ก็ไปรอดูได้ด้วยแล้วก็ในเขาเรียกอะไรในซูเปอร์โชว์ในรอบนี้ไม่ได้มีแค่ LAZiCON ใช่ไหมมีใครอีก
มีพี่ไบร์ทพี่วินบิวกินพี่บิวกินพี่พีพีพี่เจนะครับ แล้วก็ ใครนะ
แล้วก็มี อุ้ยหลายคนมีเตด้วยมีเตตะวันด้วยทุกคนมีเยอะมากๆอยากให้ไปรอดูกันก็บอกเลยว่าพวกเราเนี่ยซ้อมแบบเต็มที่มากๆเพื่อโชว์นี้โอเคทุกคนไปแล้วนะครับไว้เจอกันนะครับ
ก็ สำหรับ center นะครับก็เป็นพี่พุทธกับพี่ซานินะครับ
<laughs> เอ็นดูปะโอเคงั้นไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายไปแล้ว